ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องก่อนอื่นกะขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะในทุกๆบุญที่เจี๊ยบได้เดินทางไปเฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะคิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนารวดเร็วทันใจค่ะพี่น้องที่สำคัญขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะวิทย์หนี้วิสินเบิดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องสาธุค่ะ มื้อนี้กะมาสักการะขอพรเนาะค่ะท่านปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ขอพรท่านปู่องค์ดำนาคราชของเฮาเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภเนาะค่ะอยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเนาะค่ะมื้ออื่นเจี๊ยบจะเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะจังหวัดอุบลราชธานีเนาะค่ะบ้านเกิดเมืองนอนเนาะค่ะกลับไปสักการะขอพรท่านปู่นาคราชองค์ดำอีกครั้งเนาะค่ะอยู่วัดภูยอดรวยเนาะค่ะพี่น้อง ที่สำคัญก็จะมีอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะอีกสถานที่หนึ่งเนาะค่ะที่เปี่ยมไปด้วยโชคลาภเนาะค่ะพี่น้องกับบารมีปู่ภุชงค์นาคราชเนาะค่ะอยู่วัดหินผานางคอยเนาะค่ะแล้วก็วัดปากแซงเนาะค่ะโดยเฉพาะวัดปากแซงเนาะค่ะพี่น้องวัดปากแซงเนาะค่ะติดบ้านเจี๊ยบเนาะค่ะข้ามไปก็จะเป็นสะหวันนะเขตเนาะค่ะฝั่งลาวเนาะค่ะบ้านพี่เมืองน้องเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นเมื่อยนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ อ่าทำบุญตั้งแต่เช้าๆเนาะค่ะ ข้าวก็บ่ทันกินอยู่เนาะค่ะพี่น้องกินแต่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงบ่ทันกินเนาะค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่า บ่ายสองเนาะค่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเจี๊ยบจะรีบให้ฮอดชลบุรีเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่จังหวัดระยองเนาะค่ะเพราะว่าจะไปบอกไปกล่าวท่านปู่นิลการนาคราชเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ปู่นิลพัฒน์นาคราชเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ปู่องค์ดำเนาะค่ะอยู่วัดป่าอัมพโลเนาะค่ะความเชื่อความศรัทธาไผมันค่ะพี่น้องผู้ใดเชื่อก็ได้ผู้ใดศรัทธาผู้นั้นก็ได้เนาะค่ะผู้ใดบ่มักเกี่ยวกับเรื่องแบบสายมูหรือว่าบ่มักเกี่ยวกับตัวข่อยก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะบ่ให้อ่าสร้างความลำบากใจให้กันเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งคนที่บ่มักมันก็ทรมานจิตใจเจ้าของเนาะค่ะก็จะประมาณนั้นล่ะ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องขับรถไปนำเว้าไปนำบ่เป็นหยังดอกข้อยก็บ่ค่อยได้แนมหมู่เจ้าดอก ก็จะประมาณน่ะแนมบ้างไม่แนมบ้างแต่ตอนนี้มันบ่แม่นแบบ ที่ชุมชนเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งก็ฮู้มีแต่ป่าเห็นบ่กระจกรถน่ะพี่น้อง มีแต่ป่ายางแล้วก็ป่าบักทุเรียนเนาะค่ะพี่น้อง บางท่านถามเข้ามาว่าให้แนวทางโชคลาภบ่คุณเจี๊ยบกะแล้วแต่เวลาแล้วแต่โอกาสเนาะค่ะเพราะว่า เจี๊ยบกะเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการทำบุญแล้วก็ชีวิตประจำวันของข้อยเนาะค่ะพี่น้องบ่ได้แบบเฮ็ดคลิปให้หวยเนาะค่ะเพราะว่าข้อยก็บ่ได้รู้เนาะค่ะว่ามันจะออกหยังแต่บังเอิญปีใหม่มานี่บ่ทันหลุดจักงวดเนาะค่ะปีที่แล้วบ่ต้องเว้าถึงค่ะผู้ใดอยากรู้ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเนาะค่ะถาม เอฟ ซี ผู้เพิ่นติดตามข้อยเนาะค่ะว่าปีที่แล้วหลุดจักงวดก็จะประมาณนั้นล่ะค่ะ บางคนก็ว่าข่อยคุยจังซั่นจังซี่ให้เลขบ่จริงโน่นนั่นนี่เนาะค่ะ ลองไปเบิ่งเนาะค่ะหวยแปดเจ็ดว่าข่อยให้ก่อนหรือให้หลังเนาะค่ะพี่น้องอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งว่าให้กันค่ะฮักกันแพงกันไว้ค่ะนะเมตตานะเมตตาต่อกันค่ะพี่น้องคนเฮาเดี๋ยวมันก็ตุยแล้วเนาะค่ะพี่น้องบ่มีไผอยู่โดนดอกพี่น้องเดี๋ยวก็ตุยกันเบิดล่ะอืมข่อยก็อยู่บ่โดนดอกอีหยังที่เมตตากันได้ช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปเนาะค่ะพี่น้องบางคนถือเลขนำข่อยงวดที่แล้วข่อยก็ให้แปดเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องก็มีโชคมีลาภมื้อแรกของการถูกหวยก็บอกว่าถ้ามีโชคมีลาภจะทำบุญซอยสร้างเนาะค่ะจำได้อยู่เนาะค่ะที่แรกบอกว่าห้าหมื่นบัดก็ลดมาสามหมื่นบัดเอาไปเอามากะบ่เฮ็ดเนาะค่ะก็บ่ได้ว่าเนาะค่ะเพราะว่าก็สิได้แค่งวดนั้นงวดเดียวล่ะงวดสุดท้ายล่ะบ่แม่นงวดเดียวก็ให้มันมาหลายงวดแล้วแต่ก็อาจจะเป็นงวดสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดมีหยังก็ฝากติดตามเนาะค่ะช่องทางสีน้ำเงินเนาะค่ะช่องทางสีน้ำเงินแล้วก็ช่องทางสีแดงเนาะค่ะทุกช่องทางออนไลน์เนาะค่ะชื่อเดียวกันแล้วแต่เจี๊ยบแล้วก็โปรไฟล์เดียวเนาะค่ะก็แล้วแต่เจี๊ยบก็จะประมาณนั้นเนาะค่ะพี่น้องพยายามให้มันฮอดชลบุรีอ่าสี่โมงแลงเนาะค่ะบ่ให้เกินนี้เนาะค่ะเพราะว่าต้องไปสักการะขอพรท่านปู่ย้านวัดปิดเนาะค่ะเพราะว่าวัดน่าจะปิดประมาณหกโมงแลงเนาะค่ะพี่น้องวัดทอใหญ่เนาะค่ะพี่น้องก็จะเป็นวัดทอใหญ่วัดป่าอัมพโลแล้วก็วัดภูละข้างเนาะค่ะพี่น้องก็น่าจะประมาณสองทุ่มพุ่นล่ะจังสิได้เข้าบ้านหรือจังใดแล้วก็ใดๆก็ตามแต่รอเบิ่งอีกทีเนาะค่ะแต่ที่แน่ๆมื้ออื่นจะเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะแต่ว่าเจี๊ยบจะเมื่อยามมื้อแลงพี่น้องเพราะว่ากันรถติดนำเนาะแต่ว่ารถก็น่าจะติดอยู่แล้วล่ะมื้อแลงนี่เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็ทยอยกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งคลิปอันนั้นแหมพี่น้องคลิปที่อ่าตึกถล่มเนาะค่ะว่าจะบ่ออกมาเว้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็อดอ่าสงสารพี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้เนาะค่ะผู้เพิ่นอ่าอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็เดินทางกลับหลายคนแล้วล่ะพี่น้องเดินทางกลับบ้านหลายคนแล้วล่ะขอโทษขออภัยเด้อแหงนกล้องใหม่ก่อนพี่น้องประมาณนั้นล่ะช่วงนี้อ้วนแฮงข่อยเป็นจือลืออยู่พุเหนียงเหนียงออกไปแล้ววงเวิ้งก็บ่รู้เบิดละตีกงตีกรอบจับวงบ่ถูกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาไปออกกำลังกายปีนเขาก็ออกกำลังกายพอแฮงล่ะแต่ละหม้องแต่ละบ่อนข่อยไปก็เบิ่งเอาโลดบ่ขึ้นเขาก็ลอดถ้ำเนาะค่ะแต่ไปด้วยแบบไปด้วยใจที่แบบศรัทธาอีหลีพี่น้องผู้ใดที่ศรัทธาต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่านาคานาคีเนาะค่ะนี่เป็นเคล็ดลับเนาะค่ะผู้ใดจะเชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อแล้วก็สร้างเนาะค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดที่อยากมีโชคมีลาภเนาะค่ะสิ่งเดียวที่จะนำไปเบิกโชคลาภจากท่านปู่นาคราชแม่ย่านาคราชได้เนาะค่ะพี่น้องก็คือบุญกุศลบุญบารมีที่เฮาอ่าปฏิบัติเนาะค่ะพี่น้องการที่จะทำบุญเนาะค่ะบ่จำเป็นต้องร่ำรวยเนาะค่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดตามกำลังเฮาบ่จำเป็นต้องร่ำรวยเนาะค่ะพี่น้องตามกำลังที่เฮาเฮ็ดไหวค่ะพี่น้องเฮาไหวส่ำใดก็ส่ำนั้นถ้ามีเงินบาทนึงเฮาก็เฮ็ดส่ำกำลังเฮาบาทนึงก็เกิดบุญส่ำกันเบิดพี่น้องการที่เฮาจะทำบุญแล้วได้บุญหลายมันบ่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินเนาะค่ะพี่น้องมันขึ้นอยู่นี่ใจเฮานี่พี่น้อง จิตใจของเฮานี่ล่ะบ่ต้องแปลกเด้อ ข้อยเบิ่งอยู่หนทางนี่ข้อยเบิ่งอยู่ ถ้ามันมีหยังมาใกล้รถมันก็สิเตือนตืดๆอยู่ดอก บ่ต้องห่วงค่ะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ เพราะว่า ถนนนี่มีแต่ของข้อย เบิ่งมีแต่ป่าไม้ เส้นทางที่ข้อยไปมันบ่เจริญดอกพี่น้องเอ้ย เข้าป่าเข้าดงปีนเขาอยู่นั่นล่ะ บ่มีหม้องใดมีคำว่าเจริญดอกหม้องเจี๊ยบไปผู้ใดติดตามแต่แรกน่าจะคุ้นตาพู้นลางเทื่อก็ปีนพู้นขึ้นเทิงเขาพู้นพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ เกมก่อน หายใจบ่ทั่วท้องขออภัยค่ะ โอ้ยไผฮู้ดอกพี่น้องว่าเลขมันสิออกหยังทำบุญไว้หลายๆข้อยเชื่อเดะถ้าเฮาแบบทำบุญหลายๆอะมื้อหนึ่งเฮาก็ถูกเองเลขเฮาบ่มีบุญมันบ่ถูกดอกถ้าเฮามีบุญแล้วก็บารมีโอ้ยหลับหูหลับตาซื้อก็ถูกไปไสเทวดาแม่นางไม้แม่นางก็ตะเคียนเจ้าปู่เจ้าย่าเพิ่นเมตตาอยู่แล้วค่ะ เว้าก็ออกแต่ลมแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยแฮงเว้าก็บ่มี ไปปีนเขามาแล้วก็ขับรถต่อ เจี๊ยบก็บ่แม่นคนรวยเด้พี่น้องเห็นข่อยมีเงินเติมน้ำมัน เห็นข่อยมีเงินทำบุญหม้องหั้นหม้องนี้สาธุมันเป็นเงินเทวดา เงินเทวดานางไม้นางตะเคียนแล้วก็ปู่ย่าพญานาคเพิ่นให้ข่อยมาเงินทำบุญเทวดาเพิ่นให้ คนดีๆได้แน่นอนค่ะคนชั่วเพิ่นบ่ให้ดอกเทวดาน่ะเพิ่นเห็นเบิดล่ะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดชั่วเฮ็ดดีน่ะ อืม ผู้ใดใส่หน้ากากทำดีผู้ใดเฮ็ดชั่วเฮ็ดดีเพิ่นรู้เบิดล่ะคนดีๆบ่ถูกหวยอะถูกเลขน่ะถูกจนบ่มีบ่อนถูกเลยลางคนน่ะถูกมันกูงวดจักมันถูกอีหยังกะดอกกะเดี้ยคนที่ทำบุญน่ะข้อยก็บ่เข้าใจแต่คุมื้อนี้ข้อยเข้าใจแล้วเพราะหยังมันคือถูกเลข ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะที่เว้า ถ้าอยากได้โชคลาภโชคลาภอย่างเดียวค่ะเอาบุญไปเบิกเอา อืมบ่มีบุญบ่ถูกดอกพี่น้อง ประมาณนั้นล่ะจักสิว่าหยังล่ะมาทักทายซื่อๆบางคนก็ ถามหาข้อยไปไสอยากไปไสคือหายเงียบแต่ สองสามมื้อนี้ คือแบบบ่ได้ลงคลิปเนาะค่ะพี่น้องด้วยแบบ ด้วยความยุ่งความยากที่หลักๆก็ความขี้คร้านของข้อยนี่นะ บางเทื่อบ่แม่นว่าบ่ได้ทำบุญเนี่ยไปทำบุญคุมื้อแต่ก็บ่ได้แบบขี้คร้านเอาง่ายๆก็ขี้คร้านถ่ายอะล่ะพี่น้อง จักมันสิขี้คร้านอีหยังหนาข้อยนี่ เออขี้คร้านอีหยังหนาก็บ่รู้ เป็นชีวิต บางเทื่อมันเมื่อยๆเนาะพี่น้องบางคนก็เข้าใจอยู่ดอกบางเทื่อก็อยากทำบุญแบบเงียบๆไปเงียบๆข้อยแฮ่งเป็นพวกแบบสันโดษเนาะพี่น้อง พวกมักสันโดษพวกบ่วุ่นวายกับไผตัวข้อย นาคองค์ดำอ่ะผู้ใดที่อยู่ตระกูลกันหาโคตมาเนาะค่ะพี่น้องมันมีไผฟังข่อยฮอดนี่บ่ มีไผฟังฮอดนี่บ่ ตระกูลนาคกันหาโคตมะเนาะค่ะนาคสีดำเนาะค่ะนาคเฝ้าทรัพย์เนาะค่ะพี่น้องนาคแห่งทรัพย์สมบัติเนาะค่ะตระกูลกันหาโคตมะเนาะค่ะส่วนมากจะมักสันโดษเนาะค่ะพี่น้อง ตระกูลนี่แหละที่แบบมีโชคมีลาภอีหลีคือตระกูลสีดำเพราะมันเป็นนาคเฝ้า ทรัพย์สมบัติเนาะค่ะพี่น้องข่อยนี่ล่ะผู้หนึ่งนาคดำ อืมบ่บ่แม่นนาคขาวเด้อข่อยนาคดำจ้า อยู่ได้เบิดบ่ว่าจะเป็นอากาศ ในน้ำบนเขาอยู่ได้เบิดพวกนี้ พญานาคอะอยู่ทั่วๆไปแหละพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีกายเป็นทิพย์ คันที่แบบร่างทรงแล้วนู่นนั่นนี่ข่อยบ่เชื่อดอกเพราะว่าท่านปู่นาคราชมันเป็นความเชื่อไผมันเนาะค่ะเพิ่นเป็นกายที่ละเอียดเพิ่นบ่มาแฝงมนุษย์อย่างเฮามนุษย์อย่างเฮานี่โอ้ย ขี้เหม็นตดเหม็นเพิ่นบ่มาสิงสถิตเพิ่นบ่มา อ่าอิหยังก็เขาเอิ้นบ่มาเข้ากายสังขารหรือว่าบ่อิหยังดอกมีแต่พวกเปรตงูอะล่ะ พวกเปรตงูอะล่ะมันมาแสดงฤทธิ์แสดงเดชมันอยาก แสดงเดชแล้วก็มันก็อยากได้บุญพวกเปรตงูอะมันจะมาในรูปแบบพญานาค ระวังไว้เด้อเปรตงูนี่สำคัญแท้นะสิบอกไว้ ผู้ใดที่อยากเป็นร่างทรงผู้ใดที่แบบอู้มีญาณสัมผัส บ่แม่นว่าบ่มีร่างทรงอะมันมีค่ะร่างทรงจริงๆน่ะมี ของจริงก็หลายของแท้ก็หลายของปลอมยิ่งเยอะเต็มที่ของปลอมอะ เฮาก็ แบบใช้แบบพิจารณญาณของเฮานี่ล่ะพี่น้องพิจารณาเอาสติปัญญาของเฮาพิจารณาเอา อันใดแท้บ่แท้อันใดเก้บ่เท่ เท่บ่เท่เก้บ่เท่เออเบิ่งข้อยเว้าขออภัยค่ะพี่น้องเท่บ่เท่ เบิ่งว่าไปเท่บ่เท่ หลงสนเห็นงูตัวบักใหญ่ตัดถนนแล้วเว้าไปทั่วทีปโลดเด้ข่อยนี่เมื่อกี้นั่นแหละ บ่ต้องแปลกใจดอกกำลังแนมอยู่มันตัวใหญ่แต่ก็ว่าแม่นเพิ่นสิเลื้อยผ่านไปเร็ว ไปไสก็พ้อแต่งู โอ้ยมื้อนี้ข่อยพ้องูสี่โตวล่ะ จริงๆบ่ได้ตั๋วพี่น้องสี่โตวมื้อนี้ บางคนก็เออ บ่ได้ไปทำบุญก็อัดคลิปเว้าประสบการณ์โน่นนั่นนี่ให้ฟังแหน่คันสิเว้าเรื่องประสบการณ์ข่อยนี่โชกโชนเลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆสิมาเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้บ่ทันว่างอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเดินสายทำบุญเพื่อที่จะสะสมเป็นแต้มบุญเพื่อที่จะไปแลกเป็นโชคลาภสาธุถือสามตัวงวดนี้เนาะค่ะขอให้ข่อยมีเงินเติมน้ำมันซื้อข้าวใส่ปากแล้วก็ทำบุญแค่นั้นข้อยก็พอใจแล้วหลีกแม่อีหลา มา หลีกหลีก โอ้ยลบอืม อ่าทักทายพี่น้องซื่อดอกพี่น้องบ่ได้มีหยังดอกชีวิตข่อยบ่ได้มีหยังมากมาย สบายสบายชิลๆ คนเฮาแค่มีข้าวสารกรอกหม้อบ่เป็นหนี้เป็นสินแค่นั้นก็โอ้ยแฮปปี้แล้วพี่น้อง คิดหยังหลาย แค่มีข้าวกิน มีแฮงได้ทำบุญ มีแฮงได้ล้างห้องน้ำวัด ทำบุญนำวัดนำวาโอ้ย มีความสุขแล้วบ่ต้องไปอยากรวยอิหยังล้นฟ้ามากมายดอกตายไปเงินอยู่ในปากนี่ อืม เขาก็ยังว่าเอาให้ ประมาณนั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่วัดต่อๆไปค่ะพี่น้อง ถ้าขยันหรือว่าใดๆก็ตามแต่คิดพ้อคิดออกอะสิอัดเป็นคลิปวิดีโอให้เบิ่งเนาะค่ะบ่มีหยังให้พี่น้องหรอกค่ะ นอกจากอ่าพาตระเวนทำบุญแล้วก็สร้างบารมีเนาะค่ะ ผู้ใดที่บ่มีโอกาสได้ไปทำบุญ ถ้าเห็นคลิปเจี๊ยบแล้วก็อนุโมทนาสาธุไปนำกันเด้อพี่น้องคันเห็นคลิปข่อยก็อนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันข่อยเต็มใจค่ะ เรื่องบุญกุศลนี่เฮาอนุโมทนาสาธุบุญให้กันได้ค่ะพี่น้อง แต่เรื่องอื่นเฮาก็ให้กันบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่บาปไผบุญมันเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้น เดี๋ยวขับรถแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง